สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมของพฤษภลัคนาพฤษภ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นพฤษภในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เราจะอ่านสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ตัวตน การงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือจะไปอ่านเต็มๆให้ในคลิปแยกนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนะ ชาวพฤษภ อย่างที่เห็นอย่างแรกพฤษภในเวลานี้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า เอ่อเมื่อไหร่ฉันจะผ่านจุดนี้ไปสักที ไพ่หกดาบเกิดขึ้นในตัวตนของคุณนะคะ บางท่านอยู่ในจุดของการที่เรากำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนบ้าน ย้ายงาน ย้ายสถานที่ที่คุณใช้เวลาอยู่มานาน เกิน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน นะคะ ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนว่าในช่วงระยะเวลาอันใกล้อาจจะเดือนเมษาพฤษภาอะไรก็น่าจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญของคุณนะ บางท่านนะก็คือใช้เงินไปกับบ้าน คอนโด อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้เงินไปกับการโยกย้ายปรับปรุง โยกย้ายที่พักอาศัย โยกย้ายที่ทำงาน ย้ายหอ อะไรอย่างเงี้ย การเงินเป็นไปเกี่ยวกับที่บ้านค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องของ การเงินในเวอร์ชั่นที่ถ้าถามว่าดีไหมจริงๆสี่ไม้เท้ามันเป็นไพ่ที่ดีนะ กระดุมพระขึ้นสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ยัง support ที่บ้านได้ หรือได้รับการ support จากที่บ้าน การเงินยังมั่นคงอยู่ เพราะสี่เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยพฤษภคุณใช้เงินแบบไม่ซูรุ่ยซูร่ายเลย ใช้คำว่าใช้เงินแบบ plan ไว้แล้วอะ ว่าฉันรู้ตัวว่าฉันมีภาระอะไรในชีวิตบ้าง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหมือนแบบโอ้โหไหลเป็นน้ำ แต่ตอนนี้ หลังจากที่มฤตยูมาทับ ได้เกือบปี พี่ว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปเยอะ นะคะ เริ่มจะทำอะไรเริ่มคิดมากขึ้น ก่อนนี้อาจจะไม่ค่อยคิด joy ๆ ด้วยดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์เราอินความสุข เราอิน enjoy เราอิน feeling อยู่แล้ว แต่ตอนนี้พอ มฤตยูมาทับ มีความรู้สึกไม่คิดไม่ได้แล้วมั้ง ปล่อยไปตามหัวใจไม่ได้แล้วมั้ง อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าในจังหวะ การเงินต่อให้เสียไปหามาได้หรือต่อให้ใช้ก็ตามความจำเป็นนะคะ ตำแหน่งสหัชชะขึ้น The Chariot นะคะ ถ้าตัวคุณเองในเวลานี้ ต้องการเดินทาง ไกล นะคะ ต้องการเดินทางไกล ต้องการไปต่างถิ่นแดนไกล พี่ก็มองว่าไปได้นะ แต่อาจจะต้องขอข้อมูลที่ดีนิดนึง เพราะว่าตำแหน่งศุภะขึ้นเป็นไพ่แปดดาบเนี่ย จังหวะตรงนี้ เตรียมเอกสารเตรียมอะไรไปให้ดีมีเกณฑ์ติดตมสูงมาก ติดตมจากตัวเราเองหรือติดตมจากประวัติอื่นๆที่มันมีประเด็นมีปัญหามาอันนี้ก็ให้เพิ่มเติมความรอบคอบเข้าไปด้วยรวมถึงถ้าตัวเราเองติดขัดอะไรอยู่ในเวลานี้ ถ้าอยากจะหาลูกค้านะคะอยากจะหาลูกค้าอยากจะหาคน support ช่วยเหลือ สหัชชะขึ้น Chariot คือคนที่ต่างกับเราเยอะๆคนที่อยู่คนละแวดวงกับเราคนละ field งานกับเรา เอ่อการเมืองได้อบตได้อบตได้แล้วก็ต่างชาติได้ อย่างเงี้ย จะช่วยได้หาลูกค้าได้นะคะ Temperance ขึ้นในพันธุอืม ถ้าพูดถึงที่ต่างเอาจริงเวอร์ชั่นถ้าคุณมีปัญหานะ Temperance ใน ในตำแหน่งพันธุบ้านรถ บางท่าน เอาบ้านเอารถ ไปเข้าธนาคารเพื่อที่จะมาแก้ไขเรื่องสภาพคล่องของตัวเอง อันนี้ก็สามารถทำได้เพราะว่าพอขึ้นเก้าถ้วยปุ๊บนั่นแปลว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรที่คลี่คลายเราจะเริ่มมีความรู้สึกว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นกับเราอะไรที่ดีกับเรา หน้าไพ่ดีนะเพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงค่อยๆแก้ไขไป ในตำแหน่งที่ขึ้นมาเป็นประเด็นปัญหาคือ The Moon The Moon คือไพ่สถานการณ์ของความ ไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนความคิดไปเองก็ได้ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งคิดนำไปก่อนแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นให้หาหลักฐานให้เจอกับตัวให้พิสูจน์ให้ได้ก่อน นะคะอย่าเพิ่งไป ยึดมั่นตามเซนส์ของตัวเองอะว่ามันจะใช่เพราะ The Moon ขึ้นมานั่นแปลว่ามีสิทธิ์ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้นะคะ ปัตตานีขึ้นเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์อยู่ช่วงนี้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่โอเคแล้วมีคนใหม่เข้ามาอยากให้ไปเช็คให้ดีว่าหนึ่งเขาต้องการเป็น เขาต้องการเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเราไหมหรือสองคนนี้โสดหรือเปล่าแค่นั้น ถ้าไม่ได้ตรงตามเงื่อนไขนี้ถือว่าก็น่าจะไปต่อได้มรณะขึ้นเป็นควีนถือถ้วยนะคะเรามาระวังในช่วงของน้ำหนักขึ้นแต่สิ่งที่ดีพี่มีความรู้สึกว่าคุณจะมีน้ำมีนวลมากขึ้นไม่ว่าพฤษภจะเป็นหญิงหรือชายนะคะไม่ว่าพฤษภจะเป็นหญิงหรือชายมีน้ำมีนวลมากขึ้นแล้วก็อย่า ดื่มมาก นะเครื่องดื่มที่ทำให้คุณแบบขาดสติอะไรอย่างเงี้ยเพราะขึ้นตำแหน่งมรณะนั่นแปลว่า ช่วงจังหวะเวลาสำคัญของตัวเราที่บางครั้งเราไปแฮงเอาท์กับเพื่อนมา ใช่ไหมแล้วตอนเช้าเราต้อง ไปทำงานอะ คุณจะไม่มีสติ คุณจะลุกไม่ไหวที่คุณเคยลุกไหวที่คุณเคยไหวคุณจะไม่ไหวนะคะสุภาขึ้นเป็นไพ่แปดดาบถ้าทำอะไรไม่ ไม่ถูกใจเจ้านายแต่ก่อนมันเคยรอดผ่านพ้นมาได้รอบนี้คุณไม่รอด คุณจะโดน หมายหัว จากคนรอบข้างเพราะฉะนั้นแปดดาบพูดเสมอนะคะว่ามันเป็นปัญหาที่ขึ้นมาเตือนแล้วเอาตัวเองออกมาได้ก็แค่ไม่ทำให้ตัวเราเข้าไปอยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงแค่นี้คุณก็รอดได้แล้ว นะคะตำแหน่งกัมมะที่ขึ้นเป็นไพ่หกเหรียญ ถ้าไม่โอเคมันคือสภาวะการเลือกปฏิบัติ แต่ถ้าโอเคมันคือการที่คุณจะได้รับการถูกเลือก เพราะฉะนั้น ถ้าใครก็ตามที่กำลังจะต้องการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหกเหรียญในที่นี้แล้วขึ้นเป็นไพ่เก้าถ้วยคุณว่าคุณ คุณว่า พี่ว่าคุณ เออ ใช้คำนี้ พี่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลือก เลือกจากอะไรหรือว่า เก้าถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสามารถที่คุณมีแต่คุณสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับบริษัท ให้กับอาจารย์ ให้กับ advisor คนที่คุณกำลังจะไปดีลงานด้วยแล้วมีตำแหน่งได้ ถ้าคุณทำได้คุณรอด ลาภะขึ้นเป็นไพ่เด็กถือไม้ ใครสอบ ใครอยากย้ายงาน ใครอยากผ่านโปร มีโอกาสได้ ตำแหน่งวินาศคือไพ่คิงถือถ้วย หนึ่ง ระมัดระวังในเรื่องของคู่ สอง ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะที่เราไม่มั่นคง แต่เราไม่รู้ว่าตัวเองไม่มั่นคง อะไรที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันน่าจะไหวนะ มันเคยไหว บางครั้งมันอาจจะไม่ไหว ลองเช็คให้ดี บางท่านเป็นเรื่องเงิน เช็คซิสายป่านเรายาวไหม ยาวได้ขนาดไหน ถ้ามันเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยการปฏิบัติงานของเราแบบนี้ ความสามารถแบบนี้เรายังอยู่รอดได้หรือไม่ พัฒนาตัวเองนะคะ สี่เหรียญคือไพ่ของการที่ รอบคอบนะ พี่มีความรู้สึกหลายๆคนอาจใช้ไพ่สี่เหรียญ ใช่สมัยก่อนมันแปลว่ารักตัวเองได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่สี่เหรียญในที่นี้ถ้าพูดถึง อื่นๆ พี่ก็มองว่ามันหมายถึงความรอบคอบ มันหมายถึงการที่เก็บได้ทุกเม็ดอะ คุณเป็นคนที่สามารถทำแบบนั้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ขอแค่ตัวเราไม่ปล่อยชิว มองอย่างนี้นะ พฤษภ หน้าไพ่ไม่ได้แย่หรอก หน้าไพ่เป็นไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกถึง การเปลี่ยนแปลง ถ้าใครที่ไม่อยากเปลี่ยนจะโดนบังคับให้เปลี่ยนด้วยด้วยอิทธิพลของมฤตยูอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนอยู่แล้ว เวลคัม มาเลยอย่างเงี้ย ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนแน่นอน นะคะ และการเปลี่ยนจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสำหรับคุณนะ โอเค ไพ่แนะนำให้พฤษภลัคนาพฤษภ อืม การผจญภัย อืม มันอาจจะแปลกใหม่สำหรับคุณ แต่ว่ามัน มันก็ดีใช่ไหมล่ะ ไพ่ตรึกตรอง ทำอะไรต้องคิด แต่ก่อนปล่อยจอย ตอนนี้ปล่อยไม่ได้ อุดมสมบูรณ์ แล้วไพ่ circle เนี่ย หน้าไพ่ขึ้นบอกว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เหมือนแบบ มันเรียบง่าย หรือมันค่อนข้างเหมือนแบบสะดวกสบายหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตลักษณะแบบนี้เรื่อยๆ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณต้องมีคือสติ คิดก่อนทำ คิดก่อนพูด คิดก่อนดำเนินการวางแผนเรื่อยๆ แล้วชีวิตมันจะผิดพลาดน้อย อารมณ์ประมาณนี้ นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ โอเค จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนมีนาคมค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ